สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอชุดคำสั่งอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ FX3U นะครับ ชุดนั้นก็คือ Seven Segment Decoder นะครับ ก็เป็นตัว ถอดรหัสของ Seven Segment นะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าคำสั่งตัวนี้เขาบอกว่าเขาใช้ในการถอดรหัสข้อมูลนะครับ แล้วก็ ส่งผลให้ตัว Seven Segment Display เนี่ยมัน on นะครับ แล้วมัน on ตาม unit นะครับ ก็คือตาม unit แค่ unit เดียวแค่1 digit นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามัน on unit เดียวคือ1 digit เนี่ย1 digit มีค่าเท่ากับ 4 บิต เพราะฉะนั้น 4 บิตเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น 1 หมดเลย สมมุตินะถ้าเป็น 1 หมดเลย คือถ้า on หมดเลยเนี่ยนะครับ มันก็คือ 15 นะ 1 2 4 8 เนี่ยนะครับ 15 นะครับพอเป็นเลข 15 เนี่ย 15 เนี่ย เวลาที่เราจะให้มันโชว์ที่ display เนี่ย มันไม่สามารถที่จะโชว์ออกมาเป็น display 2 ตัวได้นะครับ 1 กับ 5 อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเลขฐาน 16 นะครับ ก็คือ 0 ถึง F เวลาที่มันแสดงออกมา โอเคนะ ทีนี้ จากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นคำสั่ง 16 บิตนะครับ 16 บิต instruction 32 บิตไม่มี แล้วก็โปรแกรม step จะกินอยู่ที่ 5 step นะครับ mnemonic เนี่ยสามารถใช้ได้ 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือ SEGD นะครับ แล้วก็ SEGDP นะครับ pulse นะครับ SEG นะครับ ก็คือ Seven segment นะครับ แล้วก็ D คือ decoder นะครับ ก็หมายความว่ามันเป็นตัวถอดรหัสออกมาของ Seven segment นั่นเองนะครับ ทีนี้ รูปแบบคำสั่งก็จะมี command input นะครับ ในการที่จะสั่งการเข้ามานะครับ พอสั่งเข้ามามันจะเจอ S กับ D นะครับ S คืออะไร D คืออะไร S เขาบอกว่าเป็น head word device นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ จะต้องเป็นตัว device ที่เป็น word นะครับ แล้วก็ to be นะครับ แปลงมาเป็น decoder นะครับ เป็นถอดรหัสออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตัว S ตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องอยู่ในรูปอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว D ตัว D เขาบอกว่าเป็น word device number นะครับ เป็น word device number เป็นตัว number นะครับที่ storing นะ storing the data ก็คือเก็บข้อมูล แล้วก็เอาไปนะครับ เอาไปโชว์ที่ display นะครับ อยู่ในรูปของ Seven segment display พูดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเรา ต้องทำการใส่ข้อมูลไปที่ S นะครับ S มันก็จะถอดรหัสให้นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาเก็บไว้ใน D นะครับ D และ D เนี่ยมันก็จะถูกแปลงออกมาเป็น ในรูปของ Seven segment display นะครับที่มีหน่วยเป็น unit นะครับก็คือ 0 ถึง F นั่นเองนะครับทีนี้ S เนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้าง แน่นอนว่ามันเป็น head of เป็น head device นะครับ word device เนี่ยชุดเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ใช้ได้ชุดนี้นะครับ ก็คือ A KNX KNY KNM KNS นะครับ timer data timer counter data register นะครับ หรือแม้แต่ตัวเลขเนี่ยใส่ตัวเลขลงไปก็ได้นะครับ เป็นเลขฐาน 10 หรือเลขฐาน 16 ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น D D ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าต้องอยู่ในรูปของ KNY KNM KNS นะครับ หรือ timer counter data register นะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆคือมันสามารถใน1 digit นะครับ เราสามารถใส่เลขเข้าไปที่ S นะครับ S ใส่เลขเข้าไป แล้วมันจะ decoder คือถอดรหัสออกมาแล้วไปเก็บมาแสดงผลที่ตัว 7 segment นั่นเองทีนี้ตัวเดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอื่นนะครับ ตัว Seven segment นะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้สายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะตัว Seven segment นะครับ Seven segment เนี่ยมันมีอยู่ 2 ชนิดนะเป็น common cathode กับ common anode นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มีผลนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรานำมันไปต่อนะครับ เราสามารถต่อนะครับ ตัวที่มันควรจะเป็นเนี่ยไม่ควรจะเป็น relay type นะ มันควรจะเป็นตัว transistor type นะครับ พอเป็น transistor type เนี่ยก็เป็น DC ถูกต้องไหม พอเป็น DC มันก็แยกออกมาเป็น sink กับ source เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว sink กับ source เนี่ยครับ มันเป็นการเลือกนะครับระหว่าง common cathode หรือ anode นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกให้ดีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลักการของมันก็คือใน1 digit เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 บิตใช่ไหมครับ 4 บิตเนี่ยเราใส่เลขอะไรลงไปนะครับ มันจะถอดรหัสออกมาแล้วมาเก็บไว้ในตัว 7 segment นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ 4 บิตตัวนี้ผมให้เป็น B0 นะครับ B0 B1 นะครับ บิตที่ 0 บิตที่ 1 บิตที่ 2 แล้วก็บิตที่ 3 นะครับ B ก็คือบิตนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น 0 หมดเลยก็คือมันก็จะออกมาแสดงเป็นเลข 0 แต่ถ้าเป็น 0001 นะครับ B ตรงนี้เป็น 1 มันก็จะแสดงออกมาเป็นเลข 1 ทีนี้การแสดงผลของมันเนี่ยนะครับ ดูตัวอย่างนะ ในการเป็นเลข0เนี่ย เลข0เนี่ย มันก็จะต้องโชว์อะไรครับ โชว์ A นะ A โชว์ B โชว์ C D E F เนี่ยมันถึงจะออกมาเป็น 0 แสดงว่าบิตเหล่านี้นะครับ บิตเหล่านี้มันจะต้องเป็น 1 นะครับ ก็คือเวลาที่เราใส่ก็ตรงนี้จะต้องเป็น เป็น y 0นะ y 0 y 1เวลาเราก็ไล่ไล่ไปอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้เป็น y 2 y 3 y 4 y 5แล้วก็ตรงนี้เป็น y 6เวลาเราสั่งการเราก็สั่งการแบบนี้นะครับ มันจะได้แสดงตัวเลขออกมาได้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างในกรณีที่เป็น2นะครับ2ก็คือตรงนี้เป็น 1 2 4 8นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการโชว์2ตรงนี้ต้องเป็น 1 0 0นะครับ1 0 0 ก็คือตัวนี้แหละ เลขที่มันโชว์ออกมาก็ต้องเป็นเลข 2 การที่จะให้มันโชว์ออกมาเป็นเลข 2 ได้อะไรต้องติดบ้างก็คือตัวนี้ติดนะตัวนี้ติด ตัวนี้ติด ตัวนี้ติด แล้วก็ตัวนี้ติด มันถึงจะออกมาเป็น 2 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไร y 0 y 1 y 2ไม่ติด y 3 y 3ติด y 4ติด แล้วก็ y 6ติด ประมาณนี้ครับ มันก็จะได้ออกมาตามนี้เลยนะครับ ข้อดีก็คือมันแปลงเป็น ตัว display ให้เราเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือสายไฟที่เราใช้ใช้เยอะ นะครับ ใช้ถึง 7 เส้นเลยนะครับ 7 เส้น ถ้าต้องการจุดด้วยก็เป็น 8 เส้นเลยนะครับ มันจะกิน พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะหลักการก็จะประมาณนี้ครับ ให้ท่านได้เห็น ทีนี้ พอมันขึ้นเลข 10เนี่ยมันไม่มีนะ พอเลข 10 ไม่มีเนี่ยมันจะแสดงเป็น A นะครับก็คือ ถ้าเป็น 10 ก็คือ1 2 4 8 ก็คือ8บวก2นะ8บวก2เป็น 10 เพราะฉะนั้น 10 เวลาที่มันโชว์ A มันก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับ A ก็คือตัวนี้แหละ เนี่ยคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีตัวนี้นะครับ นอกนั้น on หมดเลยนะครับ B เป็น B ตัวเล็กนะครับ C ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ F ใหญ่นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ เขียนเหมือนตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะถอดรหัสพวกนี้มาให้เราเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องกลัวนะครับ เพียงแต่ว่าเราใส่ค่า s เนี่ยมันลงไปนะครับ ทีนี้การใส่ค่า s เนี่ยสามารถใส่เป็นตัวเลขได้เลยนะ เป็นเลขฐาน 10 นะครับ k อย่างเงี้ย k 3มันก็สามารถใส่ได้ หรือ h ก็ได้ครับ h 3 h 5ใส่ได้เหมือนกันเลยครับ เลขฐาน 10 ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือจะเก็บไว้ใน data register D0 นะครับ D1 D2 D3 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนะ ทีนี้จากที่ท่านได้เห็นนะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยครับ A B C เนี่ย อย่างเลข0เนี่ยครับ มันจะโชว์ A B C D E F นะครับ ส่วนเลข 1 ก็จะโชว์ B C เนี่ย B กับ C เป็นเลข 1 นะ เลข 2 ก็ตามนี้เลย 3 4 5 6 7 8 9 A ตามนี้ B C D E F นะครับ อะไรบ้างที่ on นะครับ ตามนี้เลยนะ ผมก็จะไปแบบไวๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายและท้ายสุดนะครับมันก็จะแปลงชุดนี้ครับ มันแปลงให้เราเองอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้เราแปลงมันแปลงให้เราเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปกังวลว่าอันไหน on อันไหน off นะครับ เพียงแต่ว่าพื้นๆท่านจะต้องมีพื้นฐานทางด้านนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรื่องของการ wiring นะครับ การ wiring อย่างที่ผมบอกไปว่ามันควรจะเป็นทรานซิสเตอร์นะ เพราะฉะนั้น PLC ที่ท่านใช้ควรจะเป็น transistor type นะครับ จะเป็น sink หรือเป็น source ก็ได้นะครับ เป็น sink ท่านก็ต้องใช้ common ให้ดี ดู common มันนะครับ มันจะมี 2 common นะ common ที่เป็น 5 โวลต์นะครับ กับ common ที่เป็น ground นะครับ 0 โวลต์นะครับ ท่านดูให้ดีๆนะครับ ใช้ให้มันถูกต้องนะครับ หรือถ้ารุ่นไหนนะครับ ถ้ามันเป็นมี S ทับ S เนี่ย S ทับ S เนี่ย ท่านก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ อย่างกรณีนี้ผมใช้ไฟที่มันเลี้ยงตัวนี้นะครับ มันสามารถเลี้ยงได้ 3.3 ถึง 5 โวลต์นะ สมมติกรณีนี้ผมเอา 5 โวลต์มานะครับ ถ้าเอา 5 โวลต์มาปุ๊บเนี่ย ผมก็เอา common นะครับ common ของ 5 โวลต์เนี่ยต่อเข้ากับตัว common ของตัว PLC เลยนะครับ นอกนั้น 5 โวลต์ก็ต่อ wiring ตามที่ เขากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับไอตัว Seven segment ที่เป็น anode cathode นะครับ ท่านก็ไปหาศึกษา ดูได้จากในเน็ตนะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่ ช่องนะครับคอคอมก็ได้นะครับ ช่องคอคอมของอาจารย์ท่านก็ได้พูดรายละเอียดพอสมควรท่านเข้าไปศึกษาได้นะครับ คอคอมเซ็นเตอร์นะคอคอมเซ็นเตอร์อันนี้ขอโปรโมท ช่องของอาจารย์ท่านนิดหนึ่งนะครับ ท่านเข้าไปดูได้นะครับ ผมจะไม่พูดรายละเอียดนะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีผมก็จะมีตัว R นะครับ คอยลดนะครับ ลดกระแสไว้ไหมครับ ไม่ให้มันจ้าเกินไปนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีการเราต้องการให้มันโชว์ตัวเลขเราทำยังไงนะครับ ผมก็บอกว่าถ้าผมกด M0 เนี่ย ผมก็ใช้คำสั่งตัวนี้เลยครับ Seven Segment Decoder นะครับ ก็คือ SEGD นะครับ แล้วก็ D0 D0 นะครับ ผมจะเอาตัวเลขใส่ที่ D0 แล้วให้มันไปโชว์ที่ Display เลยคือ K2 Y0 นะครับ ผมใช้2 digit นะครับ2 digit ก็คือ8เส้นเลยนะครับ จริงๆ มันต้องใช้ 8 เส้น แต่เส้นที่ 8 ผมไม่ใช้ไม่ต่อจุดนะครับ เดี๋ยวมันจะแสดงผลให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ ID 0ผมใส่อะไรบ้าง ผมก็บอกว่าถ้าผมกด M1 ผมก็จะ move 1 ไปที่ D0 ถ้าผมกด M2 ผมก็จะ move 5 ไปที่ D0 นะครับ แล้วก็กด M3 ก็จะ move อันนี้ผมใช้ฐาน 16 นะครับ move ค่า C นะครับ ค่า C ไปไว้ที่ D0 จริงๆ เนี่ยท่านสามารถที่จะใช้เขียนเป็น K 12 ก็ได้มั้ย K 12 เป็น C นะ เพราะ 10 คือ A 11 คือ B เพราะฉะนั้น 12 ก็คือ C เพราะฉะนั้นท่านตรงนี้ท่านสามารถใช้ K12 ก็ได้นะครับ หรือ HC ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะ move ค่า C เข้าไปให้เราเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าผมกด M4 นะครับ มันก็จะทำการ move F ไปไว้ที่ D0 ให้เรานะครับ หลักการใช้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาจำลองการทำงาน simulation ให้ท่านดูนะครับ เริ่มจากเดี๋ยวตรงนี้นะครับผม stop อยู่นะ เดี๋ยวผมจะต้องกด run พอกด run ไปปุ๊บเนี่ยครับสิ่งแรกที่มันติดก็คือ D0 ของเราอ่ะเรายังไม่ทำอะไรค่าเริ่มแรกของมันจะเป็น0เห็นไหมครับพอค่าเริ่มแรกของมันเป็น0ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยจะโชว์เลข0มาให้ท่านเห็นเลยใช่ไหมครับแต่ว่าตัว PLC ของเราเนี่ยก็คือ Y0 Y1 Y2 Y3 Y4 Y5 จะติดนะครับตรงเนี้ยมัน decoder คือมันแปลงให้เราแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือความชาญฉลาดของตัว PLC นะครับมันแปลงให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับที่เหลือก็คือเราต้องการกดอะไรแค่นั้นเอง ตรงนี้คำสั่งนี้ผมสั่งการตลอดนะ เอ๊ะทำไมตัวนี้มันถึงเป็นเลข 63ทำไมมันไม่โชว์ศูนย์ล่ะคำตอบก็คือตัวเนี้ย on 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 ตัวเลขเหล่านี้ครับที่มัน on on ออกมามันคือตัวเลขที่เป็นเลข 63 ที่เป็นเลขฐาน 10 เราเลยเห็นเป็นเลข 63 แต่จริงๆมันแสดงผลออกมาเป็นที่เลขมันแสดงผลออกมาเป็น display เป็น0นั่นเองนะครับ สมมุติว่าถ้าผมกด M1 นะครับเห็นไหมมันก็จะทำให้ move ค่า 1 ไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น6นะครับ6ตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นเลข1นะครับ ถ้าผมกด2นะครับกด M2 ไปปุ๊บมันก็จะโชว์เลข5นะครับ หรือกด M3 นะครับ M3 จริงๆตรงนี้ต้องเป็น12นะครับไม่ใช่13อันนี้ผมผิดนะโทษทีนะครับเพราะว่า A คือ10นะครับ B คือ11 C มันก็คือ12เพราะฉะนั้นเลขที่ถูกต้องก็คือ12นะครับไม่ใช่13นะอันนี้ผมผิดพลาดนะครับต้องขออภัยให้ท่านเข้าใจนะ C ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับตัวถัดไปครับก็กดM4 นะครับก็คือ F ก็คือ15นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะโชว์ F ออกมาให้ท่านเห็นนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่ามันมีการ CPU นะครับมันจะต้องใช้การคำนวณและประมวลผลในการแปลงรหัสออกมาเพราะฉะนั้นในการทำ Simulation นะครับโดยที่ไม่มี PLC ท่านไม่สามารถจะซิมได้นะครับท่านจะต้องมี PLC นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปนะครับมันถึงจะทำการ Simulation ให้ท่านนะครับมันจะได้เห็นภาพไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ PLC จริงๆนะครับแล้วก็ ให้ท่านเห็นว่ามัน on ยังไงนะครับแต่ไม่มีกล้องนะจะให้เห็นตัวโปรแกรมว่าพอ Simulation แล้วมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับหลังจากที่ผมเปิดโปรแกรมมาแล้วผมก็เขียนไปตาม โปรแกรมเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้ ทำการทดสอบกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ compile นะครับ compile เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไป connect PLC นะครับนิดนึงนะครับว่ามันได้ไหม test ระบบก่อนไม่ได้นะครับแสดงว่า ผมน่าจะเป็น COM 3นะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลงตัว PLC นะครับ ดาวน์โหลดลงตัว PLC อันนี้เนี่ยต้องใช้ PLC ตัวจริงเลยนะครับ PLC จริง ๆ เลยนะครับ ทีนี้สำหรับท่านใดที่มีบอร์ดที่เป็นบอร์ดจีนนะครับคำสั่งนี้ก็สามารถใช้กับบอร์ดจีนได้นะครับ ท่านสามารถไปทดลองได้นะครับกับบอร์ดจีน โอเค พอมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ monitoring ให้ท่านเห็นนะครับตัว T อันนี้ monitoring ก็คือตัวนี้นะครับ ตัดออกนะครับโอเค ตอนนี้เป็น0แล้วนะครับ เป็น0เนี่ยเราไปดู y ดีกว่านะนะครับ ผมต้องรัน PLC ก่อนครับสักครู่ โอเค รัน PLC เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมกดท่านดูที่ดีนะครับ ตอนนี้ y 0เนี่ยยัง y 0จนถึง y 7ยังไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่กด M0 ถ้าผมกด M0 เข้าไปเนี่ยคำสั่งนี้มันถึงจะเริ่มทำงาน ตอนนี้ D0 ของผมเนี่ยไม่มีเป็น0เนี่ย ถ้าเป็น0ปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้จะต้องโชว์ไอ Seven segment ของผมจะต้องโชว์เลข0เดี๋ยวผมกดแล้วนะครับ กดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเลข 63 แน่นอนว่า y ผมที่ติดก็คือ y 0 y 1 y 2 y 3 y 4 y 5มันจะเป็นเลข0ครับมันจะเป็นเลข0นะครับทีนี้ผมลอง move ค่านี้ไปปุ๊บตัวนี้เป็นเลข1นะครับ d1 ของd0 ผมเป็น 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันจะติดพูดง่ายคือ A B C D E F นะครับเนี่ยตอนนี้คือ A ไม่ติดนะครับ คือ B กับ C ติด B กับ C ติดก็คือเป็นเลข 1 โชว์เลข 1 ให้ท่านเห็นนะครับเห็นไหมครับผมปลดออกทีนี้ลองเข้าไปที่ตัว C บ้างนะครับดูตัว C นะครับ ตัว C ที่ติดก็ประมาณนี้เลยคือ A นะครับ A ติดแน่นอนอยู่แล้ว B C ไม่ติด D E F ติดนะครับ ประมาณนี้ที่ท่านที่ผมพูด A B C D นี่คือตัว Seven segment นะนี่ A นี่ B C D E F นะครับ มันก็จะออกมาเป็นตัว C นะครับ ตัว C พูดง่ายๆนะครับตัว C โอเคนะทีนี้ผมปรับออกนะครับ เป็นตัว F นะครับกดตัวนี้นะครับ Shift Enter ตัว F นะครับ ตัว F ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็คือ A ติด B C D ไม่ติด E F G ติดนะครับ ก็จะกลายเป็น F หลักการก็จะประมาณนี้ครับ ใช้ง่ายนะครับใช้ง่าย แต่ข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือมันกินพื้นที่ของ wire เยอะนะครับ คือใช้ถึง 7 เส้น 8 เส้นเลยนะครับ มันก็จะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับท่านที่ต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไม่เป็นนะครับมีแค่ตัว Seven segment นะครับ ท่านต้องการที่จะต่อตัวเลขออกมาให้มันโชว์เฉยๆเนี่ย ก็สามารถใช้ชุดคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ ก็คำสั่งนี้คำสั่งเดียวก็จบเลยนะครับ ส่วนตัว D ก็แล้วแต่ว่าท่านต้องการให้มันโชว์อะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ